จะข้าม เอ้าก็ต้องใช้วันพรุ่งนี้ไง
โอเคนะ โอเคนะสวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่เกมอะไรวะใหม่ ลืม
เอ่อ ไมโครดัเจียน
เออไมโครนาเจียนซีนะ
แซดเออซี
ผมนี่ปวดหัวเลย
โอเค
เอาไฟไหมเพื่อน เรามีไฟเอ้ย
เดินทางต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบักบัก เฮียกูบักบ่อยสัส
โอเคบีมเอาบ้านเอาสร้างบ้านกลางทะเลทรายชั่วคราว อุ้ย
เออ
อะไรวะ
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะลอยฟ้ายัดเข้เฮ้ยไปอยู่ดีวะ <laughs> อยู่ดีวะเกาะลอยฟ้าเว้ย
อะไรกระเด็นมาโดนหลังกู เดี๋ยว มันยิงจากไหน อืม
เกาะลอยฟ้าอยู่ดีวะ
มันยิงจากเกาะลอยฟ้าแหละ
ไปเปล่าเกาะลอยฟ้า
อืมปะ
เดี๋ยวกูทำให้
ปะ ขึ้น ขึ้นไปอยู่วันขึ้น เถอะ
โอเคกาย
เกิดเอียงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังจะไป นี่ก่อนแบบ กำลังทำบนไดก่อน ทำบะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยอะไรยิงกู
เฮ้ย ผีที่นี่รู้สึกไม่ใช่ย่อยๆนะเนี่ย
เนี่ยโหสดโคตรหลอนเลย
บีมเร็วๆบีม ที่นี่ไม่ใช่ย่อยๆนะบีมนะ เดี๋ยวเหอะรีบๆต่อเหอะ
แป๊บหนึ่งไม่ใกล้แล้ว
มันจะมาแล้วน่ะ
อ่า เอ้ย
เร็วๆ
เออกูก็ตื่นเต้นเป็นนะเพื่อน
กูไม่เห็นอาการตื่นเต้นของมึงเนี่ย
ผมตาย
ว่านั้นไม่ตื่นเต้นแล้วแหละ
แหม
ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยที่นี่นะ
โอเคเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนจบไอ้พี่ทุยเดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนสร้างเสร็จแล้วกันโอเค
ลง
โอเคนะเราก็ได้ขึ้นตรงเกาะลอยฟ้าสร้างบ้านแม่งตรงนี้เลยนะ
ไม่ต้องสร้างบ้านนะใช้เป็นที่ชั่วคราวพอ
อะ
อืมอืมโอเค
ตรงนี้เป็นที่แคมป์นะ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน
ไม่ปลอดภัยสงสัยสงสัยตั้งกำแพงรอบ รอบ เบมเดี๋ยวฝากด้วยนะเว้ย
ฮะ ปักอะไร
ฝากเรื่องการสร้างกำแพง
โอเค เรื่องกำแพงอย่าไว้ใจผม
อืม หาอะไรมัดไม้เห็นลูกหูลูกตา
<laughs>
ที่ขุดจะพังแล้วเนี่ย
ไป แหลกชิบหายเลยไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้
อืม อืม อืม
ว่าถิ่นนี้มันว่ามันน่าจะมีผีเยอะนะ
ใต้ตีนกูเนี่ยเต็มเลย
รู้ว่าสุนไม่ค่อยจะมีแล้ว
อืมรู้สึกไอ้นี่จะเป็นบ้า
รู้สึกไอ้นี่จะเป็นบ้า สร้างบ้านเลยวะหรือว่าอะไร
ไม่ต้องสร้างบ้านสร้างเป็นกำแพงพอ
กำแพง ขุดอันนี้ออกก่อน โอเค
รู้สึกว่าเกาะนี้ด้านใต้จะมีพวกแบบ เออลงแร่อยู่
เออ แม่งเตรียมการขุดเลยเว้ย เดี๋ยวทำกำแพงตรงนี้เลยใช่ไหม
อืมทำเลย
ได้ได้ได้
ทำเป็นกำแพงทำเป็นทำเป็นกำแพงลึกๆก็พอแล้วมั้ง แบบก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ
เมืองจีนเลยไหม แค่ ปักแม่งเลย โอเคทำกำแพงจากไม้นะเพื่อน ทุนไม่พอวะหิน อ่า ประมาณสามบล็อก สามบล็อก
พูดได้คำเดียวว่าด้านล่างนี่มืดสนิท มันโวยวายกันวะ
มันโวยวาย ไม้ไม้
อะ
ถ้ามันมาเป็นพันตัวนะเว้ยกูยกให้มึงก่อนเลย โอเค เงียบเลย
ไอ้เชี่ยตก
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำบันไดให้มันดีกว่านี้ โอ้ย โอ้ย แหวงำงำแหม
เป็นรูเลยมึง
อะไร
ที่กูขุดนะดิ
ทำไมวะ
ขุดแล้วกูตกลงไปด้านล่างขุดเป็นรู
โอ้โหขุดเลยเลย
อืม
เกมเกมเอ่อผมผมจะบอกว่าเกมนี้หาซื้อกันได้นะผม ไม่ไม่แพงครับถูกครับ
อืม
อาจจะดูเหมือนแบบ เกมแบบ กากๆเกมนึงนะแต่ว่าเล่นกับเพื่อนหนุกนะ
จะเช้ายังวะ
เช้าแล้วเช้าแล้ว อืม
โอ๊ย อะไรผ่านหน้าเมื่อกี้ ก็แต่มันยังลูกกระสุนผ่านหน้าวะ
อ่า นี่นี่ไม้แม่งหมดเลยจ้า
โอเค
จอ
ได้เวลาลงไปดันเจียน ดันเจียนตรงนี้ค่อนข้างอันตรายถ้าลงไปขึ้นมาจะไม่รอดนะจ๊ะ
จะชิบหายเลย
แล้วก็ว่าตรงนี้ไปขุมอุกกาบาตไง ปืนร้อยนัดก็เอาไม่อยู่เหรอ
ย่อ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  สนุกจังเลย ใครก็ได้เอาไม้ไม้กูเอ้ยไม่ต้องละ
อุ้ย อุ้ยเกือบโดนตก
เออ เออ
เนี่ย
เออไม่ครับผมเมื่อกี้ผมบักครับ บักเหี้ยๆเลยครับ อย่าอย่า เอาประตูประตูเดียวสองประตูเพื่อน
ประตูเดียวก็พออุ้ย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 ออกไป
เจอตัวอะไรไหม
บีม bye bye บีมบีมหวังว่าเราคงได้เจอกันอีกนะบีมเนาะ
อะไร
บีม bye bye บีม
อะไรวะ
ออกไปว้า เอื้อตาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูหล่นมาได้ไง แหม แม่งเอ้ย
แล้วว่าเราไปสร้างแบบใหม่อยู่กันไหมบีม
แบบไหน
แมปใหม่เลยอะเพื่อนแมปนี้ไม่ work แล้วอะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยว โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็
กูบิน
คลิปสั้นๆนะ <laughs> บาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเตะกูเลยโอเคบาย